สมัยหลวงปู่มั่นท่านไปอยู่ไอ้บ้านบูเซอร์เนี่ยทางชาวเขาเผ่ามูเซอร์ นะ พอไอ้ ฝนมันแล้งมาตั้งสามปีแล้วล่ะ ฝนมันแล้งจนต้นไม้ต้นตอต้นกล้วยอะไรแห้งตายเลยไป ชาวบ้าน ชาวบ้านไอ้ไอ้ชาวบ้านก็จะย้ายถิ่นฐานจะหนีแล้วเนี่ย โดยส่วนมากแล้วชาวเขาทางภาคเหนือเนี่ยนะ ถ้าเขาไปอยู่ที่ไหนถ้ามันแล้งแหละเขาก็จะเคลื่อนย้ายหนีว่ายกหมู่บ้านหนีเลย หรือถ้าหมู่บ้านนั้นมีตาย ถ้าตายอุบัติเหตุเนี่ย ถ้าตายอุบัติเหตุเกินสามคนเนี่ยเขาก็จะย้ายบ้านหนีเนี่ยเนี่ย ตามตามแต่ก่อนนี้ตามตามความรู้สึกตามประเพณีของเขาอะนะ เขาจะเป็นแบบนั้นน่ะ แต่นี่หมู่หมู่บ้านยางอ่ะ หมู่บ้านบูเซอร์มันก็เป็นแบบนั้นเนี่ย แต่พอหลวงปู่มั่นขึ้นไปอยู่เท่านั้นแหละ หลวงปู่มั่นชักชวนให้ชาวบ้านเนี่ยภาวนา เดินจงกรมโอ้ยตอนนี้ฝนตกอุดมสมบูรณ์ต้นไม้ต้นตอกงอกงาม ทำนาภูเขานี่งามเหลืองอลามไปเลยนั่นนะ เห็นไหมเพราะฉะนั้น ที่ไหนมีศีลมีธรรม ที่ไหนมีการภาวนาอบรมจิตอบรมใจล่ะที่นั่นอุดมสมบูรณ์ไปหมดแหละ ภัยอันตรายอะไรต่ออะไรต่างๆก็จางไปจางไป เกิดดูเนี่ยก็ก็เหมือนกับขณะนี้แหละโรคร้ายเนี่ยไอ้โรคโควิดกำลังระบาดใช่ไหม ในสมัยพุทธกาลเนี่ยโรคระบาดก็เพราะคนมันไม่มีศีลไม่มีธรรม เมืองไวสาลีที่ที่โรคระบาดจนตายเกลื่อนกลาดไปหมดเลยเนี่ย เป็นที่ขนพองสยองเกล้าเป็นที่น่าสยดสยองทั่วไปหมด พอพระพุทธเจ้าบอกให้ พระสงฆ์มีพระดลเป็นประธาน นำพาชักชวนกันไปไปสวดรัตนปริตะ แล้วพากันประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเท่านั้นแหละไอ้โรคร้ายต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นก็สาบสูญไปหมดไป กลับคืนมาสู่ความร่มเย็นความอุดมสมบูรณ์ชาวบ้านหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ด้วยความสุขความเจริญเนี่ยนะ นี่แหละอันนี้แหละ เราก็ต้องมันก็ก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่า ถ้าที่ไหนมีศีลเตอผู้คนมีศีลธรรม แต่ยึดหลักหลักศีลสมาธิปัญญา อยู่ในการประพฤติปฏิบัติอยู่เป็นประจำแล้ว ที่นั่นแต่เทวดามาอนุโมทนามันก็มีความอุดมสมบูรณ์และปลอดภัย แต่ถ้าที่ไหนทุศีลเนี่ย ไม่สนใจในศีลในธรรมไม่สนใจในการประพฤติปฏิบัติ สนใจแต่การเพลิดเพลินมัวเมาไปในใน ในสถานเริงรมย์ต่างๆอบายมุขต่างๆทั้งหลายเนี่ย ผลที่สุดแต่เทวดาเทวดาก็ไม่มาใกล้เลยมันก็เหลือแต่พวกยักษ์พวกผีพวกเปรตแต่นั่นแหละ อ่าพวกยักษ์พวกผีพวกเปรตพวกไอ้ไอ้สุรกายอสุรกายทั้งหลายเนี่ย มันก็มามันก็มีแต่ให้โทษให้ภัยแหละ ก็มาสร้างความเดือดร้อน ภัยจากธรรมชาติเอ่ยภัยจากแผ่นดินเอ่ยภัยจากฟืนจากไฟเอ่ยอะไรต่ออะไร เอ่อมันมีภัยมากมายไก่กอง เอ่อเพราะฉะนั้นพวกเราเราก็ต้องการความอยู่ร่วมกันเราต้องการสภาพแวดล้อมของเรา ให้มีความอุดมสมบูรณ์ให้มีความร่มเย็นเอ่อเป็นสุขทั่วหน้ากันเพื่อกันอยู่ด้วยกันจะได้เกื้อกูลกันจะได้พึ่งพาอาศัยกัน เพราะถ้าหากการอยู่ร่วมกันมันไม่มีความสุข เอ่อผลที่สุดก็มีแต่การแย่งชิงกันมันจะมีความอบอุ่นไม่ได้อย่างไรล่ะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ด้วยกันมันมีความสุขความอบอุ่นในสภาพแวดล้อมของเราธรรมชาติก็เป็นไปตามฤดูกาลของเขา ถึงฤดูฝนก็มีฝนถึงฤดู ฤดูหนาวก็มีหนาวฤดูร้อนก็มีร้อนก็ไปไปไปตามฤดูกาลของเขาให้ถูกต้องตามฤดูกาลของเขา สัตว์โลกตั้งแต่แต่มนุษย์เป็นต้นไปเนี่ยเขาก็ปรับตัวของเขาให้ไปเป็นไปตามฤดูกาล การอยู่ร่วมกันก็มีความอบอุ่นความร่มเย็นเป็นสุข พออยู่ร่วมกันอย่างมีความอบอุ่นความร่มเย็นเป็นสุขเพราะสภาพแวดล้อมก็อำนวยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็อยู่ด้วยการเกื้อกูลกันด้วยการสงเคราะห์คบค้าสมาคมกันอย่างได้อย่างแนบสนิท ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติไม่ใช่เพื่อนก็เหมือนเพื่อน ก็อยู่ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับแล้วว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ มันไม่ใช่นำผลมาสู่จิตสู่ใจทั้งนั้นแหละแต่มันนำผลมาสู่สภาพแวดล้อมไปหมดเลย เออ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแต่มีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธานทุกสรรพสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงกล่าวไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราอบรมจิตอบรมใจของเราได้ดีแล้วเนี่ยพลังจิตพลังใจของเรามันก็แผ่ออกไปภายนอก แผ่เมตตาเลยแผ่เมตตาออกไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลายแผ่เมตตาออกไปสู่เทพเทวดาอินพรหมต่างๆทั้งหลายมันก็มีพลัง ที่จะแผ่ไปให้เมื่อเรามีสมบัติคือบุญอยู่แล้วเราอุทิศบุญไปเราแผ่เมตตาไป มันก็ไปถึงท่านทั้งหลายเหล่านั้นท่านทั้งหลายเหล่านั้นเขาอนุโมทนา สาธุไปกับเราด้วย เพราะฉะนั้นไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าสัตว์โลกไม่ว่าเทพเทวดาเราอยู่ด้วยการเกื้อกูลกัน อยู่ด้วยการสงเคราะห์อยู่ด้วยการแบ่งปันกัน มันก็อำนวยอวยชัยกันอยู่ด้วยความมีมีความสุขความเจริญเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างสภาพแวดล้อมก็มีแต่ความร่มเย็นมีแต่ความเบิกบานมีความผ่องใสภายในจิตในใจก็ทั้งวันมีแต่ความเบิกบานผ่องใสยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมการอบรมจิตอบรมใจของเราเนี่ยนะจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง วันหนึ่งวันหนึ่งตั้งแต่ตื่นนอนกระทั่งถึงหลับ เราก็มาพิจารณาดูว่าเราให้เวลาต่อการอบรมจิตอบรมใจของเรา มากน้อยขนาดไหนเอาเรายกยกเวลานอนไปซะห้าหกชั่วโมง แล้วเหลือนั่นกี่ชั่วโมงล่ะ เหลือสิบแปด สิบเก้าชั่วโมงไอ้สิบแปด สิบเก้าชั่วโมงเนี่ยเราให้เวลาแก่จิตแก่ใจของเราสักกี่ชั่วโมง หรือเรามีแต่ปล่อยเวลาให้มันหมดไปกับความเล่ร่อนหล่อแหละโลเลไปตามกระแสของโลกเขา โดยไม่ได้ใส่ใจย้อนเข้ามาดูจิตดูจิตดูใจของเราบ้างเลยนั่นอันนั้นวันเวลาหมดไปหมดไปมันหมดไปแบบพวกเราเอ่อหมดเอ่อหาแก่นสารสาระอะไรไม่ได้เลยมันก็มีแต่การกลืนกินชีวิตธาตุขันธ์ร่างกายของเราให้เสื่อมโทรมไปเสื่อมโทรมไปเอ่อเพื่อถึงสักวันหนึ่งความแตกดับก็มาเยือนแล้วเราจะไม่ได้รับอะไรเลยเป็นผลตอบแทนจากการเกิดขึ้นมาของพวกเรา ทั้งๆในการเกิดขึ้นมาของเราก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวทุกข์ยากลำบาก แสนเข็ญต่างๆมากมากมายไก่กองแต่เราก็จากโลกนี้ไปแบบไม่มีอะไรเลยจากไปแบบมือเปล่าๆเลย มาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวแบบสูญเปล่า ไม่ได้อะไรเป็นแก่นสารสาระเลยแล้วการเกิดขึ้นมาของเรามีประโยชน์อะไรเราถามตัวของเราเอง เอาแต่การเกิดขึ้นมาเมื่อเรามีโอกาสเกิดขึ้นมาโดยเฉพาะว่าเราได้มีโอกาสเกิดขึ้นมาในตระกูลของชาวพุทธเรามีโอกาสเกิดขึ้นมาในสภาพแวดล้อมของเราเป็นปฏิรูปประเทศคือประเทศวิเศษสม มีส่วนประกอบทุกสิ่งทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ไปหมดความเป็นอยู่ของเราก็อุดมสมบูรณ์สมบูรณ์ด้วยข้ออรรถข้อธรรมสมบูรณ์ด้วยความอยู่ความอาศัยของพวกเราทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าเป็นปฏิรูปประเทศแล้ว จากนั้นเราก็ไม่นอนใจแม้เวลามันหมดไปหมดไปก็ตามวันหมดไปเดือนหมดไปปีหมดไป แต่เราก็เอาวันเวลานั่นแหละมาสร้างคุณค่าขึ้นมาที่จิตที่ใจของเรา เรารีบเร่งมาอบรมจิตอบรมใจของเรา โดยเฉพาะจิตภาวนา เรามาภาวนาอบรมจิตอบรมใจของเราจะก้าวย่างอยู่ในอิริยาบถไหนก็ตามให้มีสติ ให้มีสติกำกับจิตไว้อย่างสม่ำเสมออย่าปล่อยให้จิตเป็นเล่ร่อนหลาะแหละโลเลไปกับความนึกคิดปรุงแต่งอดีตอนาคตเอ่อน่ายินดีหรือน่ายินร้าย ว่าจิตใจของเราเนี่ยมันเล่ร่อนไปแบบนั้นมากี่ภพกี่ชาติจนนับไม่ได้แล้ว จนเป็นความเคยชินกับมันแต่มันก็ไม่เคยได้หาเอาคุณค่าความวิเศษอะไรในในอรรถในธรรมมาสู่จิตสู่ใจเลยเพราะฉะนั้นบัดนี้พวกเราได้ข้ออรรถข้อธรรมที่สมบูรณ์อย่างยิ่งแล้วคือข้ออรรถข้อธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้แล้วครูบาอาจารย์ได้นำมาประพฤติปฏิบัติและแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวพวกเราพวกเราก็น้อมนำเอาหลักธรรมทั้งหลายเหล่านั้นแหละก็มาประพฤติปฏิบัติโดยเฉพาะอบรมจิตอบรมใจของเราในวันหนึ่งคือคืนหนึ่งหักจากเวลาหลับเวลานอนไปแล้วเวลาตื่นขึ้นมาจนกระทั่งถึงหลับมันเป็นเวลาที่เราจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมได้ด้วยกันทั้งนั้นแหละเราก็มาหลบบวกลบคูณหารซะ ว่าวันเวลาเนี่ยนะที่เราใช้เวลาไปวันหนึ่งมันมียี่สิบสี่ชั่วโมง เราใช้กบลบหัก หารไปแล้วมันเหลือเวลาให้เรามาภาวนากี่ชั่วโมงกัน เราก็มามาพิจารณาดูถ้ามันยังไม่พอเพียงเราก็ต้องเพิ่มเวลาให้ เพิ่มเวลาให้ต่อการภาวนาต่อการเดินจงกรมให้มากขึ้นมากขึ้นให้มันพอเพียงกันถ้ามันพอเพียงแล้วการอยู่กันของพวกเราก็ไม่มีคำว่าขาดทุนหรอกมันมีแต่กำไรกำไรทั้งนั้นแหละแม้เราจะจากโลกนี้ไปแต่เราก็จากโลกนี้ไปด้วยด้วยความมีคุณค่าคือยกเอาคุณค่า เข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราแล้วร่างกายของเราก็คืนสู่สภาพเดิมของเขานั่นแหละเขาเกิดอยู่เขาเกิดที่นี่เขาอยู่ที่นี่เขาก็ไม่ได้ไปไหนหรอกเขาก็อยู่กับผืนโลกนี้ดินน้ำลมไฟเห็นไหมล่ะแต่สิ่งที่สิ่งที่เราหอบไปได้ก็คือบุญก็คือบาปแต่จิตใจที่เราอบรมดีแล้วมันก็หอบแต่บุญแหละไป แต่หอบแต่บุญเนี่ยเข้า แนบสนิทอยู่กับจิตจิตอยู่บุญอยู่ด้วยจิตไปบุญไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าถ้าอยู่ด้วยบุญมันก็มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขไปด้วยบุญมันก็มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขถ้าเรียกว่าอยู่อยู่เป็นสุขโตไปก็เป็นสุขโตเนี่ยเห็นไหมถ้าอยู่เป็นทุกขโตมันจะไปเป็นสุขโตได้ไงนะถ้าอยู่เป็นสุขโตไปจะเป็นทุกขโตไปได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้หรอกอยู่เป็นสุขโตไปก็เป็นสุขโตอยู่ตลอดนี่แหละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาพากันมาหนักแน่นมั่นคงในการอบรมจิตอบรมใจของเราอย่าพากันอ่อนแออย่าพากันขี้เกียจขี้ค้านพากันให้ความสำคัญในการอบรมจิตอบรมใจของตนเองให้มากให้ยิ่งไม่ว่าวันเวลาใดก็ตามไม่ไม่ว่าฤดูใดก็ตามเถอะ ฝนตกฝนแรง จะหนาวจะร้อนอะไรก็ตามเถอะอันนั้นมันเป็นเรื่องของธรรมชาติของเขาเรื่องของเราก็คือการอบรมจิตอบรมใจของเราเอง ให้มีสติกำกับจิตไว้อย่างสม่ำเสมอจะอยู่กับพุทโธก็ไม่อยู่กับพุทโธนั่นแหละดูที่ว่ามันมันจะวิเศษขนาดไหนเราเคยปล่อยปละละเลยไม่เคยอยู่กับพุทโธเลย ครูบาอาจารย์ท่านว่าอยู่ถ้าอยู่กับพุทโธได้อย่างแนบสนิทเป็นปัจจุบันแล้วเราจะสัมผัสของความอัศจรรย์ของจิตได้อย่างแท้จริงก็เมื่อเรายังไม่เคยสัมผัสเราก็ต้องมาพิสูจน์ให้ได้สัมผัสจริงแท้ว่าคำของครูบาอาจารย์ท่านพูดนั่นน่ะไม่ได้ผิดเพี้ยนเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะเราได้พิสูจน์ได้ปฏิบัติด้วยตัวของเราเองแล้วนี่แหละจึงว่าให้พากันหนักแน่นมั่นคงอยู่ในการประพฤติปฏิบัติอยู่ในการอบรมจิตอบรมใจของตนเองเพราะคุณค่าในชีวิตของพวกเรามันจะให้คุณค่าอยู่ที่จิตที่ใจที่ได้รับการอบรมดีแล้วนั่นแหละแต่จึงว่าจิตที่อบรมดีแล้วมันนำพากายนี้ไปสู่ผลประโยชน์สู่ความสุขความเจริญทั้งนั้นเพราะฉะนั้นให้พากันหนักแน่นมั่นคงต่อการประพฤติปฏิบัติอบรมจิตอบรมใจเพื่อความเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ